อย่างน้องซีแกมส่งคลิปมาหานิลุย แล้วเฮาก็เลยบอกครับอ่าบอดว่าเนี่ยนะมีน้องคนนี้ร้องเพลงเพราะมาก
เออเออ
สนใจไหมบอดก็ขึ้นคือกันว่า
เออ
ถ้าเอาน้องมาอีกก็จะเป็นแบบว่า
เด็กสอง
กระแสเอาเด็กมาหากิน
เออ
เขาเขาก็รับตั้งรับกระแสนี้อยู่แล้ว
ใช่โตเฮาก็เลยว่าอ่ะ เฮาเห็นพรสวรรค์ในน้องเฮาก็เลยบอกว่า เฮามีสื่อในมือเนี่ย
เออ
อาจจะแบบว่ามีคนติดตามไม่เยอะช่องเล็กๆแต่เฮาอยากเอาน้องไปลง ดังไม่ดังเราไม่รู้แต่ว่าถ้ามีคนชอบ
เออ เออ
แล้วก็น้องดังขึ้นมาอย่างวงเราถ้าเราไม่ปั้น
เออ
ก็ต้องมีคนอื่นที่สนใจเพราะว่าถ้ามีกระแส
เออ
รู้ไหมว่าลงไป หนึ่งวันสองวัน ยอดแชร์เจ็ดพัน
เออ
ยอดการดูสองล้าน
เออ อันนี้เราลงของช่องใครแม่
นิลุยชาแนลค่ะมีผู้ติดตามมีผู้ติดตามแปดแสนเก้า
อ๋อช่องของเราด้วย เออ
ก็ถือว่าเป็นซ่องดีน้อยสำหรับวงใหญ่ๆ
เออ
แล้วครูอ่าจากที่ลงเราลงไปแล้ว ก็มีหลายหลายวงมากแล้วก็หลายสตูมากที่ติดต่อมาแบบว่าอยากได้น้องไปอยู่ด้วย คุณครูก็คุณครูก็ให้เกียรติว่าเราเป็นคนที่แบบว่าทำให้คนรู้จัก
จ้ะ
คุณครูก็อยากฟังจากปากเรา
อ่า
ว่าเราจะทำยังไงกับน้องต่อ
อ่า อ่า
คุณครูก็ให้เกียรติค่ะ
พอทีนี้ยอดแชร์มันเยอะแล้วพ่อบิ๊กเขาเลยสนใจใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่อ่ายอดยอดแชร์หลายแล้วเขาก็เลยเว้ากับแพ้วพ้าวกับคุยบาทว่าเนี่ยนะน้องคนนี้นะกระแสมันมาในทางนี้แล้ว
เออ
เราก็แอบแบบว่าอยากเชียร์น้องเราก็แอบแบบ
อ่า
ไปสืบว่าน้องนะอยู่กับไผชีวิตน้องเป็นจังใด
สืบอีกแล้ว
ความเป็นกระเทยอะเนาะคือเราอยากดันเพราะเราทำแล้วอยากทำอะไรก็ทำให้มันสุด
เออ เออ
ถ้าแอบไปสืบกันเลยว่า
เออ
น้องนะพ่อแม่แยกทางกันน้องอยู่กับคุณย่าตั้งแต่เล็ก เออโปรไฟล์น้องก็น่าสงสารแล้วก็คนก็ชอบเยอะนะแล้วก็ มีวงที่สนใจน้องเยอะมาก ครูก็ให้ความสำคัญว่าเราจะเอาไหมถ้าเราไม่เอาเขาก็จะตัดสินใจนะประมาณเนี้ย
หลังจากที่รับน้องมาแล้ว
กันเลย
มี inbox แตกไหมคะแม่
กันเลยนะคะ
inbox แตกไหมคะ แบบมาสมัครมาอะไร
แตกมากมา หลังจากที่ น้องน้องกับครูเนี่ยตั้งตัวไม่ถูกเลยคือไม่เคยมี แชทแบบ เด้งเข้ามาเยอะแล้วก็ไม่เคยมีมาลัยออนไลน์มาลัยออนไลน์เป็นยังไงคนไม่เคยดังไม่รู้จริงๆนะมาลัยออนไลน์เป็นยังไง วันแรกได้มาลัยออนไลน์เป็นหมื่น
โอ้
วันแรกยังไม่มีเพลงนะคะรู้ว่าจะมาขึ้นวงวันแรกมาลัยออนไลน์เป็นหมื่น
เชื่อไหมว่าเป็นบุญผลาเป็นบุญสัมพันธ์ว่าแบบให้ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะว่าเห็นเห็นแพรวพราวโพสต์อยู่ว่าแบบเป็น
คือว่าเป็นบุญเป็น แมนเป็นวาสนาเป็นโชคชะตาแล้วก็ครูก็จะพูดอยู่ตลอดว่า อันนี้ต้องขอบคุณแม่ยุ้ยคือแม่ยุ้ยมีบุญคุณมากที่ทำให้เขาแบบว่ามีวันนี้ได้ เนี่ยก็เลยบอกว่า บ่ต้องคิดว่าเป็นบุญคุณให้คิดซะว่าเราอ่ะมีสื่อแล้วก็เราแค่อยากสานฝันให้น้องแค่นั้น
แม่ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่นะ
สิบสองค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งน้องไปต่อกับเราไม่ไหวน้องแบบไม่อยากไปอย่างเงี้ยเรา
ในสายทางนี้น่ะถ้าถ้าใจไม่ไปแล้วเราบังคับไม่ได้จริงๆค่ะ มันต้องขึ้นอยู่กับตัวน้องเอง อย่างที่ถ้าเราบังคับเข้าไปแต่เขาเขาไม่ชอบมันมันก็สานต่อไม่ได้
เห็นว่าพ่อบิ๊กก็วางเพลงแต่งเพลงให้น้องแล้ว
จะ เข้าห้องอัดวันที่สิบเก้าค่ะ
อ่า
เป็นเพลงแนวไหนคะแม่ใบ้หน่อยนิดนึงได้ไหมคะ
แนวหมอลำ
เออ
อาจารย์อาจารย์คนไหนแต่งคะแม่
อาจารย์บิ๊กค่ะอาจารย์บิ๊กเหมือนเดิมแล้วก็มีเพลงกระซิบมาว่า อาจจะมีเพลงคู่น้องกับคุณครูด้วย
โอ้
แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่แบบว่ากระแสแรงมากขนาดน้องยังไม่มีเพลง ยังดังขึ้นเวทีเนี่ยกรี๊ด เอฟ ซี หน้าเวทีเนี่ยอยากเป็นนักเรียนอยากเป็นนักเรียนแก่แค่ไหนก็อยากเป็นนักเรียนค่ะ
เห็นว่าเมื่อคืนวิกแตกเลยคนไปรอดู
วิก สามงานมานี้คือวิกแต่คนจัดก็คือแบบภูมิใจมาก
ค่ะ แม่ยังอยากให้ฝากผลงานของน้องๆในทุกคนในวงหน่อยแม่
แล้วก็แสงทองหน่อย
แล้วก็วงแสงทองด้วย
ก็ฝากผลงานลูกๆทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะก็อยากติดตามช่องใครมีทุกคนมีสื่อในมือหมดมีช่องการการติดตามของทุกๆคนหมดฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะอาจจะบางคนก็อาจจะยังไม่เคยแบบ มีโซเชียลในมืออาจจะพลาดบ้างผิดบ้างก็ ในนามของผู้จัดการถ้าลูกๆในวงทำอะไรผิดพลาดเราก็ขอน้อมรับแล้วก็ขอโทษไว้เพียงผู้เดียวนะคะแล้วก็อยากให้โอกาสน้องๆได้ อ่ามีความเจริญได้ก็ ก็คือในใจก็คืออยากสานฝันให้ทุกคนได้ดูแลในครอบครัวความฝันของทุกคนในวงคือความฝันเดียวคืออยากให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ
แม่ยุ้ยอีกนิดนึงแล้วคือนะตอนเนี้ยที่เราได้เด็กมาสองคนแล้ว inbox มันแตกมากไหมในการที่แบบ
การเลือกรับคน
เด็กเออเด็กเด็กส่งเขามาสมัครเยอะอย่างเงี้ย
มีเด็ก มีผู้ปกครองส่งเด็กเยอะไหม
เออ
ส่งมาเยอะมากค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยยังมองหันไหนมีแผนว่าจะจะเอามาเพิ่มอีกคืออย่างเราไม่อยากเอาเด็กๆที่มีความสามารถมาดองเราคอยปั้นไปทีละคนให้มันมีเพลงทีละคนก่อน คือแบบกระแสมาจะมาไม่มาเราไม่รู้แต่ว่าเราไม่อยากเอามาเยอะๆแล้วมาดองไว้เราอยากค่อยๆปั้นไปก่อนค่ะ
อยากทำที่มีให้มันดีที่สุดก่อน
ค่ะอยากสมมุติว่าน้องเพลงเนี่ย อ่ะได้แล้วครึ่งทางเหลือน้องซีแกรม
และ
เออ
ก็ตามไป
คือ ต้องอยากให้ออกเพลงไปก่อนว่าจะได้มาขนาดไหน
โอเค